การครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อแก้วเป็นคนมีกรรมมาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองกับใครเขาเลย พ่อแม่ก็คอยด่าคอยว่า คิดกลัดกลุ้มอยู่ในใจทุกวันจนคิดว่าจะฆ่าตัวตายให้พ้นไปจากชีวิตแบบนี้ อยู่ไปก็ไม่มีความสุขมีแต่เรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจ มีเพื่อนคนหนึ่งรู้ความคิดของเขาเรื่องที่จะฆ่าตัวตายก็ทักท้วงว่า อย่าทำอย่างนั้นนะเพื่อนการฆ่าตัวตายต้องรับกรรมถึง500ชาติเชียวนะ นายแก้วจึงถามเพื่อนไปว่า งั้นฉันจะทำยังไงดีล่ะถึงจะตายได้โดยที่ไม่ต้องเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไป เอางี้ถ้าเพื่อนอยากจะตายจริงๆก็ให้ไปที่ภูเขาที่อยู่ในป่าลึกที่หลังหมู่บ้านที่นั่นมีช้าง8ตัวกำลังตกมันอยู่ ที่ภูเขามีลานหินที่มีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่ให้เพื่อนเอาหินก้อนเล็กขว้างไปที่ก้อนหินก้อนใหญ่ เมื่อช้างได้ยินเสียงดังของหินที่กระทบกัน ก็จะออกมาทำร้ายเพื่อนให้ตายก็เท่ากับว่าไม่ต้องฆ่าตัวตายเอง นายแก้วจึงได้เดินทางไปยังภูเขาลูกที่เพื่อนของตนบอกเมื่อไปถึงลานหินก็เอาหินก้อนเล็กขว้างไปที่หินก้อนใหญ่ทำให้เกิดเสียงดังขึ้น ช้างทั้ง8ตัวได้ยินเสียงก็ทยอยกันออกมาที่ละตัวหมายจะเข้าไปทำร้ายผู้ที่บุกรุกเข้ามายังถิ่นที่ที่ตนอาศัยอยู่ แต่อายุขัยของนายแก้วที่มีนั้นยังไม่หมดก้อนหินที่ขว้างไปกลับกระเด็นไปโดนหัวของช้างทั้ง8ตัวจนเจ็บทำให้ช้างเหล่านั้นวิ่งหนีไป นายแก้วเมื่อเห็นดังนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปอยากจะมาตายก็ไม่ตาย เลยเดินไปเรื่อยๆจนไปถึงป่าที่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของงูพวกงูเมื่อรู้ว่ามีคนเข้ามาในบริเวณที่พวกตนอาศัยอยู่งูตัวหนึ่งก็พูดขึ้นว่า มีคนเข้ามาบุกรุกถึงถิ่นที่อยู่ของเราฉันจะฆ่าเขาเพื่อเป็นอาหารให้กับพวกเรา ในขณะที่งูได้บอกกับพรรคพวกของตนได้มีเสือซึ่งเป็นเจ้าป่าอยู่ณป่าแห่งนั้นเดินผ่านมาได้ยินเสือจึงพูดกับงูว่า พวกเจ้าจะทำแบบนั้นไม่ได้ คนที่เข้ามาจนถึงถิ่นที่อยู่ของเราได้จะต้องมีปืนที่ใช้เป็นอาวุธเข้ามาด้วยแน่ๆ เพื่อเป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันตัวทำให้เดินเข้ามาในป่าที่ลึกและอันตรายเช่นนี้ได้ ถ้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็โดนยิงตายกันจนหมดหรอก งูจึงถามเสือขึ้นมาว่า แล้วพวกเราจะปล่อยให้คนผู้นั้นผ่านไปหรือ เสือจึงตอบกลับไปว่า พวกเจ้ารอฉันอยู่ที่นี่ก่อนฉันจะย่องตามไปเอง เพราะเสียงการเดินของฉันมีเสียงเบากว่าการเลื้อยของพวกเจ้า ถ้าหากว่าพวกเจ้าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็ให้รีบหนีไปแต่ถ้าเจ้าได้ยินเสียงคนร้องก็ให้รีบเลื้อยเข้าไปเลยนะ เสือได้เดินย่องตามนายแก้วไปพอสบโอกาสก็เตรียมกระโจนเข้าไปตะครุบนายแก้วเพื่อฆ่านำมาเป็นอาหาร แต่ว่าเสือได้กระโจนสูง และแรงจนเกินไปทำให้ร่างของเสือลอยข้ามหัวนายแก้วไปติดคาอยู่ที่คบไม้ทำให้ไปไหนไม่ได้ เมื่อนายแก้วเห็นเสืออยู่บนต้นไม้ข้างหน้าตนเองด้วยความตกใจกลัวสุดขีด ลืมไปว่าที่เข้ามาในป่าก็เพื่อจะมาตายก็รีบหันหลังวิ่งหนีออกมาด้วยกลัวว่าเสือจะฆ่าตนเองทั้งป่าก็ร้องเสียงดังออกมาว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยเสือเสือมันจะกินฉันแล้วช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เมื่อเหล่างูที่รออยู่ได้ยินเสียงร้องของนายแก้วก็นึกว่าเสือทำตามแผนที่บอกไว้ได้สำเร็จก็พากันเลื้อยเข้าไปทันที ส่วนนายแก้วด้วยความกลัวตายก็วิ่งอย่างรวดเร็วไม่ได้มองอะไรเลยเมื่องูเลื้อยเข้ามาจึงเหยียบลงไปที่งูจนงูได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน นายแก้ววิ่งไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่มหายจากอาการตกใจกลัวและคิดได้ว่าตนเองเข้ามาในป่าเพื่อจะมาตายแล้วตอนนี้ทำไมถึงวิ่งหนีเสือเพื่อให้รอดตายจากเสือกินละ แต่คิดได้ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วจะให้กลับไปก็กลัว ได้แต่เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับฤาษีตนหนึ่งฤาษีเองก็แปลกใจรำพึงในใจว่า เอ๊ะใครกันนะเข้ามาจนถึงเขตแดนแถวนี้ได้ทั้งที่ต้องผ่านกับดงอสรพิษ108กับทั้งพญาเสือใหญ่ที่ดุร้ายอีกผ่านเข้ามาได้อย่างไรกัน ฤาษีจึงเดินเข้าไปหานายแก้วแล้วถามว่า เจ้าเป็นใครและเดินทางเข้ามาในป่าลึกเช่นนี้ทำไมกัน นายแก้วนั่งลงและได้ตอบฤาษีไปว่า คือว่าตัวข้าน้อยนี้อยากที่จะตายขอรับจึงได้เดินเข้ามาในป่าแห่งนี้ให้ช้างตกมันข้า เจอเสือ เจองู แต่ว่าก็ไม่ตายสาเหตุที่ข้าน้อยอยากตายเพราะว่าทำอะไรก็ไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จกับเขาเลยสักอย่างขอรับมีแต่ล้มเหลวผิดพลาด ฤาษีให้นายแก้วลุกขึ้น และให้เดินให้ดูนายแก้วลุกขึ้นเดินไปเดินมาให้ฤาษีดูเมื่อฤาษีดูแล้วก็เอ่ยกับเขาว่า เจ้านี่แอบมาเกิดโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตเขาเลยไม่ได้เอาอะไรให้เจ้ามาด้วย เจ้าเลยเกิดมาอย่างไม่มีอะไรสักอย่างทำอะไรก็ไม่สำเร็จเหมือนคนอื่นเขา ฤาษีบอกกับนายแก้วและบอกต่ออีกว่า นี่เจ้าไปหาลูกไม้หัวมันมาให้กับฉันหน่อยสิ นายแก้วเมื่อได้ฟังก็เดินออกไปหาลูกไม้หัวมันมาให้ตามคำที่ฤาษีบอก เมื่อชายหนุ่มหาผลไม้มาให้แล้วฤาษีก็ได้อวยพรให้กับชายหนุ่มแล้วบอกว่า เจ้าจงเดินทางไปทางทิศตะวันออกจะไปถึงยังเมืองเมืองหนึ่งที่เมืองนั้นมีลูกสาวของเจ้าเมืองที่ป่วยอยู่ ซึ่งไม่มีหมอหรือใครที่จะรักษาให้หายได้เจ้าจงเข้าไปในวังเพื่อไปรักษานาง เมื่อพูดจบฤาษีก็ได้ยื่นห่อยาห่อหนึ่งให้ นายแก้วเมื่อได้รับห่อยามาก็เดินไปในทิศที่ฤาษีบอกเดินไปเรื่อยๆเขาก็เดินไปถึงยังเมืองที่ฤาษีได้บอกไว้ ที่เมืองนั้นมีลูกสาวของเจ้าเมืองที่ป่วยอยู่จริงๆ เขาจึงได้เข้าไปในวังอาสาที่จะลองรักษาลูกสาวของเจ้าเมือง การที่จะเข้าไปทำการรักษาลูกสาวของเจ้าเมืองได้นั้น มีข้อแม้ว่าถ้ารักษาให้หายจากอาการป่วยได้ท่านเจ้าเมืองจะยกเมืองให้ครองครึ่งหนึ่ง พร้อมทั้งยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย แต่ถ้าทำการรักษาแล้ว ไม่หายจากอาการป่วยจะต้องโทษประหารชีวิต นายแก้วคิดว่าตนเองนั้นไม่มีอะไรที่จะเสียอยู่แล้ว จึงได้เข้าไปรักษาลูกสาวของเจ้าเมืองทำการรักษาอยู่ได้2-3 วัน อาการของลูกสาวของเจ้าเมืองที่ป่วยหนักอยู่ และไม่มีทีท่าว่าจะหาย แต่พอหลังจากที่นายแก้วได้เข้าไปทำการรักษาตอนนี้อาการกลับดีขึ้นมาเรื่อยๆจนหายจากอาการป่วยในที่สุดพญาเจ้าเมือง จึงได้ยกเมืองให้เขาปกครองครึ่งหนึ่งและยกลูกสาวให้แต่งงานกับนายแก้ว นายแก้วกับภรรยาปกครองเมืองกันมาเรื่อยๆนายแก้วในบางครั้ง ก็ได้ไปหาฤาษีเพื่อเรียนวิชาต่างๆเพิ่มอีกด้วย นายแก้วที่ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขสบายขึ้นในตอนนี้ไม่คิดอยากที่จะตายอีกแล้ว แต่กลับกังวลว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน นายแก้วจึงได้ไปเปิดดูชะตาชีวิตของตนในตำราพรหมชาติว่า จะมีอายุยืนอยู่ได้อีกถึงเมื่อไหร่เมื่ออ่านดูตำราได้บอกว่า เขาจะมีอายุขัยอยู่จนอายุ 72 ปีหลังจากนั้นเขาจะตายเพราะสิ้นอายุขัยของเขาแล้ว เมื่อรู้อย่างนั้นนายแก้วก็เลยวางแผนว่าถ้าเวลาผ่านไปจนครบอายุ 72 ปีเขาจะลงไปอยู่ใต้สนามในอุทยานเพื่อหนีจากความตายที่จะมาถึงเพราะว่าเขาเองมีวิชาหายใจใต้น้ำได้ เพราะได้ไปร่ำเรียนมาจากฤาษีติดตัวมาด้วยตั้งใจว่าจะลงไปอยู่ใต้น้ำในสระของอุทยาน โดยเอาโซ่มามัดที่ตัวไว้เพื่อไม่ให้ลอยขึ้นมา โดยที่จะนำเอาราวตากผ้าไปวางไว้รอบๆสระน้ำ และทั่วทั้งเมืองของเขาเพื่อกันทหารผีของพญายมราชที่จะติดตามมานำเอาวิญญาณของตัวเองไป เวลาล่วงไปจนเขาอายุได้ 72 ปีถึงเวลาแล้วที่หมดอายุขัยจะต้องตายนายแก้วก็ลงไปอยู่ใต้สนามในอุทยานในเวลานั้นพญายมราชได้ให้ทหารผีออกไปนำเอาดวงวิญของคนที่ดวงถึงฆาตชะตาขาดหมดอายุขัยที่จะมีชีวิตต่อไปในโลกมนุษย์ไปที่ยมโลกรวมถึงนายแก้วด้วย เมื่อทหารผีตามหาวิญญาณผู้ตายจนเกือบครบแล้วเหลือแต่นายแก้วแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังหาไม่เจอ ทหารผีได้พยายามตามหาวิญญาณนายแก้วไปจนทั่วแต่ก็ยังไม่พบ เพราะว่าทหารผีนั้นลอดราวตากผ้าไปไปมามาจนอาคม และอิทธิฤทธิ์เสื่อมลงไม่สามารถที่จะใช้ตาทิพย์ส่องหาว่านายแก้วไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนได้เหล่าทหารผีจึงได้ปรึกษากันว่า อิทธิฤทธิ์ที่เรามีนั้นเสื่อมกันหมดแล้ว เพราะว่าไปลอดราวตากผ้ากันมา พวกเราไปเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยมาอาบสรงตัวให้ฤทธีเรากลับมากันเถิด เหล่าทหารผีทั้งหลายไปที่สนามในอุทยานเพื่อที่จะตักเอาน้ำมาแช่อาบ แต่เมื่อเดินไปยังขอบสระกลับไปสะดุดกับโซ่ที่คล้องอยู่กับตัวของนายแก้วที่อยู่ริมสนาม ทหารผีทั้งหลายเลยลองดึงโซ่ขึ้นมาจากสนามทำให้ร่างของนายแก้วที่ผูกไว้กับโซ่ขึ้นมาจากน้ำด้วย เหล่าทหารผีเมื่อได้เจอกับนายแก้วก็ได้นำเอาวิญญาณของนายแก้วไปได้ในที่สุด คนเรานั้นจะหลีกหนีความตายไปไม่ได้แม้จะหนียังไงหรือว่าเก่งกาจขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะหนีได้ ถ้าถึงคราวหมดอายุขัยที่มียังไงก็ต้องตาย แต่ถ้ายังไม่ถึงคราวตายให้ยังไงก็ไม่ตายเหมือนกัน